ณโลกแห่งหนึ่งบนจักรวาลอันกว้างไกล มีประชากรอาศัยนับ 7,000 ล้านคน ในดาวดวงนี้ มีสิ่งชีวิตมากมาย โลกก็ต้องมาพบกับจุดจบ เมื่อมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง
Oh my god! Wow!
โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่รายการ Flying Cash นะครับอยู่ในเกม solar smash นะครับผมเกมนี้เป็นไงหรอ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโลกนะฮะแล้วเราก็มาทำลายโลกให้ทุกคนดูนะครับผม เป็นไงเหมือนเราทำลายโลกนะเราเหมือนเป็นกาแล็กตัสนะฮะเราเป็นแบบ กินจักรวาลกินดวงดาวถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เกมนี้นะคือชื่อว่า Smash นะครับผมก็อาจจะทำลายโลกทำลายนู่นนี่นั่นนะครับส่วนตัวเกมนะครับผมจะเอามีโลกให้หลายดวงเลยเห็นไหมจะมีหลายอย่างให้เราเลยเลือกสรรได้เลยนะครับผมแต่ละดวงก็จะมีสีสันแตกต่างไปมีสิ่งมีชีวิตอยู่กันแตกต่างนะครับมีจำนวนบอกด้านล่างนะครับผม แหมเราเหมือนเป็นเทพเจ้านะฮะสั่งการอะไรก็ได้อย่างต้นคลิปนะครับผมสั่งการให้จรวด missile นะฮะยิงเข้าไปในโลกเลยนะฮะ ทำลาย ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนี่ก็ดวงอาทิตย์ตรงนู้นฮะ คราวนี้เราจะมาทดสอบอาวุธนะครับข้างขวาก็จะมีหลุมดำนะครับก็จะมีหลุมดำอุกกาบาตพุ่งชนโลกสะเก็ดระเบิดนะไม่ใช่สะเก็ดระเบิดสะเก็ดอุกกาบาตแล้วก็ดวงจันทร์พุ่งชนโลกนะครับแล้วก็มีจรวด missile มีจรวดนี้จรวดนำวิถีนะครับผมจะเป็นจรวดนำวิถีชนิดหนึ่งนะครับไปหลายเม็ดนะครับไป3เม็ดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเลเซอร์นะฮะเป็นเม็ดพุ่งไปนี่ก็เป็นเลเซอร์ที่ลากตรงนะฮะตัวนี้ก็เป็นลูกระเบิดนะครับ UFO อะไรเนี่ย UFO มี UFO นะครับมีดาวเทียมนะเหมือนดาวเทียมยิงเลเซอร์นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นสัตว์ประหลาดนะครับจะมีหนอน ปีศาจนะฮะแล้วก็มีคาเคนเอาจากประตูมิตินะครับผมแล้วก็ใหม่นะเราจะเริ่มแต่อันแรกนะครับผมอย่างเช่นหลุมดำนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเอาโลกก่อนนะครับส่วนอย่างอื่นก็จะเก็บเอาไว้เป็น EP หน้านะฮะว่า ดาวอื่นเป็นอย่างไรมีต้นคริสต์มาสด้วยไหมน่าสนใจใช่ไหมล่ะ สำหรับชื่อเกมนะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะเป็นชื่อเกมนะพร้อมกับลิงก์ดาวน์โหลดนะถ้าไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะเป็นเพราะว่าผมทำไม่เป็นนะว่าจะโอเคไม่เป็นโอเคเราจะเริ่มจากหลุมดำนะครับผมหลุมดำ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็น black hole ขึ้นมาครับ มันก็จะค่อยๆดูไปใช่ไหมอู้ ดูคนตาย 6,000 ล้านหรือ 6,000 ล้านนะครับผมตายไป 1,600 ล้านนะฮะหายไปซีกโลกเลยฮะหลุมดำค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ ดูสิ่งนี้สิโอ้หายเลยนะถ้าเป็นคนจริงๆก็โหถ้าเจอขนาดนี้ก็หลายประเทศแล้วที่โดนนะฮะโอ้ยเป็นวงใหญ่นะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทวีปนี้ที่รอดนะแล้วก็มีทวีปใกล้เคียงที่โดนค่อนข้างน่ากลัวเลยต่อไปอุกกาบาตพุ่งชนโลกนะครับ ดูกันนี่ไปแล้ว เหมือนจะมืดนะโอ้ยอ๋อนี่เอาใหม่ อุกกาบาตพุ่งชนโลกนะก็จะประมาณนี้ หินลอยไปครับแล้วก็พุ่งไปอีกทีเหมือนแรงดึงของโลกนะครับผมต้มโอ้โหแรงโน้มถ่วงนะครับผม โอ้โห สนามแม่เหล็กของโลกดึงเข้าไปฮะเป็นรอยนี้เลยกลางแม่น้ำต่อไปสะเก็ดอุกกาบาตนะครับผม มันก็จะลอยไปหลายเม็ดฮะแล้วก็ตกไปตบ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 อันนี้เหมือนจะทำ damage หนักกว่าอุกกาบาตแรกๆนะครับผม ที่จะไปหลายเม็ดตุบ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 อย่างนี้เลย โอ้โหค่อนข้างทำ damage สูงเอาไปเองไปเอง ต่อไปเราจะมาลองดวงจันทร์พุ่งชนโลกนะครับผมมันก็จะ แหลกนะ แหลกหลักมาแล้วมาแล้วดวงจันทร์ครับดวงจันทร์มาแล้วครับตับ บึกหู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 มันดวงจันทร์มันเจาะเอาไปในแกนโลกนะครับ ปึ๊บเจาะเข้าไปแล้วทะลุไหมทะลุไหม ไม่ทะลุแฮะ ไม่ทะลุครับแต่ไปเหมือนไม่คาอยู่แกนกลางหรือไม่ก็ดวงจันทร์สลายเองนะฮะผมว่าน่าจะสลายเองนะครับ สลายเองแหละนะฮะผมว่าน่าจะสลายเองสิ่งต่อไปนะครับจะเป็นตัว missile นะครับผมก็จะมี missile นะวิถีขนาดเล็กนะครับแล้วก็จะมีนี่ โอเคตับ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 ก็จะประมาณนี้นะก็จะเป็น missile โหแต่มันก็ทำลายล้างนะ แต่มันเม็ดใหญ่นะมันโอ้โหเม็ดใหญ่มากโอ้โห อัตราทำลายล้างนี่สุดยอดเลยนะต่อไป เป็นเลเซอร์ เป็นเลเซอร์นะวิถีนะมันเรียกว่าอะไรจรวดเลเซอร์เรียกไม่ถูกนะมันจะไปอย่างงี้โอ้โหมันจะไปแบบเม็ดตรงตรงเลยครับเม็ดเร็วด้วยฮะ ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะเป็นเลเซอร์ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหหรือว่าแรงกว่าไหมผมว่าอัตราทำลายล้างน่าจะดุกว่านะเม็ดเดียวสามารถทำให้วงเบลเลอร์ขนาดนี้เลยนะถ้าเทียบกับจรวดนะเห็นไหม เท่ากันใหญ่พอๆกันเท่ากันฮะตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์ครับ โอ้กดค้างครับ โอ้ โหเจาะเข้าไปเลยครับมันเหมือนเจาะเข้าไปเลยในแกนกลางโลก ทะลุแล้วมั้งเนี่ย ไม่ทะลุครับไม่ทะลุไม่ทะลุ เหมือนจะเป็นใจกลางของโลกอุ้ย แล้วก็รุนแรงนะผมว่ารุนแรงอยู่นะอันนี้น่าจะแบบนี่ครับมือหูแบบแหว่งนี้เลยนะ เป็นเลเซอร์ที่ค่อนข้างโหด ปืด ปืด นี่ปาดปาดนี่เอาแล้วเอาแล้วโซนโซนโซน ต่อไปนะครับเป็นลูกระเบิดนะครับลูกระเบิดลูกระเบิดลูกระเบิด อะไรที่เสียงสว่าง นี่ครับลูกระเบิดก็จะประมาณนี้ โอ้โหพอๆกับ โอ้เราทิ้งนี่นะฮะเป็นลูกเล็กๆนะที่ทิ้งระเบิดไว้นะ โอ้โหอัตราทำลายล้างนี่รุนแรงกว่าเลเซอร์นะฮะแต่เลเซอร์น่าจะรุนแรงกว่าเพราะด้วยความที่ต้องเจาะเข้าไปแต่นี้ก็เจาะได้เหมือนกันนะแต่มัน โคตรรุนแรงอ่ะ ยังไม่มีใครตายครับตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ไม่มีใครอยู่นะเป็นแม่น้ำเลยนะ ว่าถ้าลงตรงเนี้ยไหนไม่เป็นเกาะไม่มีเมืองเลยอ่ะลองลงไป โอ้โหตายไป186 ล้านนะ แจ้งเตือนไม่ทันชัวร์รัฐบาลทำไมไม่แจ้งเตือนครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น UFO นะเป็นซีรีส์ของ UFO นะครับ ซึ่งอันแรกนะครับเป็น UFO เขียวๆอ่ะมาทำหน้าที่อะไรมันบินไปแล้วบินไปแล้ว อ๋อแล้วก็ยิงเลเซอร์เหรอ ตามคลิปเลยตามภาพเลยไหม อ๋อมันยิงคลื่นไปครับแล้วก็กระทบแล้วมันก็กระจายความแรงนะมาหายไปเลยหายไปเลยเฮ้ยถ่ายเท่มาก อ่ะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ มันเหมือนปล่อยเป็นคลื่นแสงลงไปคลื่นพลังงานนะ ปุ๊บอ๋อยิงไปเป็นเลเซอร์แล้วระเบิดไปวงกว้างนะครับโอ้โหเท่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  ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น มันคล้ายๆดาวเทียมไหมอ่ะบินอ่ะลองดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันยานบินเลยว่ะเหมือนมันยานบินอะไรสักอย่าง เอาแล้วโอ้ช้าแล้วช้าแล้ว ช้านานมากช้านานมากยิงไปแล้ว โอ้ โห
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน
โอ้ อะไรวะเนี่ยโลกแตกเลย คุณครับทุกคน
ระเบิดตูม
ไปคาเคนนะครับอันแรกจะเป็นหนอนนะครับเราจะเริ่มที่หนอนก่อนเลยนะครับปล่อยหนอนไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มีเสียงร้องด้วยมีเสียงร้องด้วย มันบินไปแล้วครับ นั่นนี่เหมือนว่าโลกจะแจ้งเตือนแล้วครับ เอาแล้ว เจาะมันเจาะมันเจาะโอ้มันกินมันกินมันกินโลกครับมันกินหูหูแท้แท้แท้ มันค่อยๆเจาะเข้าไปในแกนโลกเห็นไหม โอ้โหมันค่อยๆเลื้อยเข้าไปในแกนโลกครับมันค่อยกัดกินเข้าไปด้านในครับ โอ้โหโหโห โหแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะถือว่าทำลายโลกได้ขั้นสุดยอดเลยแต่มัน โหดร้ายมาก ต่อไปคาเคนอุ้ย เราจะมาทุมิติ กัดกิน โอ้ โห ระเบิดเอาไปแล้วครับประตูมิติ เนี่ยจะสามารถแสดงเป็นคลิปก็ได้ลองดูเอาไหม น่ากลัวจริงเลยนะ เนี่ย ต้องระเบียบแล้วต่อไปนะครับเป็นคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาสนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายนิดนึงว่า เจ้ากล่องมันเหมือนจะ ไม่มี damage นะครับส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือนสว่านฮะมันจะเจาะ จนทะลุฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าไม่ทะลุคือมันก็จะเจาะอย่างนั้นฮะดูฮะดู ปุ๊บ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 วันนี้ก็โหทำลายล้างใช้ได้นะฮะ มันก็จะเจาะเข้าไปเหมือนสว่านครับเจาะไปทางตรงมันก็จะไปโผล่อีกทางหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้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 เจาะไปแล้วเจาะไปแล้วมันจะเริ่มแต่มันเอียงนิดนึงนะมันเจาะอยู่ครับมันเจาะอยู่ใช่ไหมฮะ เลาะข้างเลาะข้าง ถ้าโลกเราเป็นอย่างนี้จริงนี่โอ้โหเรียกได้ว่า ไปโผล่ข้างฮะนี่เจาะมาแล้วเจาะแล้วนี่ก็จะโผล่ไปข้างหนึ่งนะฮะ โอเคประสิทธิภาพตัวไอ้นี่นะฮะมันจะทำไม่ได้นะ ตีก็ไม่ได้มันไม่มี damage เลยฮะ มันไม่มี damage ไม่มีใครตายเห็นไหม หรือว่าตายวะ เธอทับคนตาย อะไรอะทำอะไรได้อะ ลองเอาอะไรสะกิดหน่อยดิ ลองเอาสะกิดหน่อยดิอะอุกกาบาต ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย โอ้ปอดแล้วโอ้มันต้องเอาอะไรทำลายนะครับผมทำลายที่มีต้นคริสต์มาสออกมานะว้าว อ่ะลองไอ้ missile น่าจะ work เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่มันพลังแห่งกาแล็กตัสครับสายฟ้า โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่คือพลังแห่งกาแล็กตัส มีอะไรเนี่ยมีอะไรไอ้ดาวเทียมนั้นแน่ๆเลยมา ไป มีคนอยู่รอดอีกอ่ะมีคนอาศัยอยู่พันล้านอยู่ไม่มีใครตายเลยตายไป6,000 กว่าแต่ดวงคนเนี่ยมันก็เจาะไปอย่างนี้นะครับผม ส่วน ดาวดวงอื่นนะครับก็จะขอเป็นคลิปหน้านะครับเพราะคลิปนี้ดึกแล้วนะครับก็อัดดึกนะครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
I don't trust nobody, not even her. Don't know why I still try. And she wonders why I don't trust nobody, not even her. Don't know why I still try. And she wonders why I don't trust nobody, not even her. Don't know why I